มาอีกแล้วโรงทานวันนี้มาอีกแล้วแม่นยังน้อยแม่นยังนะข้าวปุ้นติขนมจีนครับขนมจีนขนมจีนมาแต่ใดเนาะขนมจีนนี่เนาะเนาะอืมสวัสดีครับขนมจีนมาจากไหนครับนี่นะ
ภูเรือค่ะ
จากบ้านยะเกาะ
บ้านป่าบาจ้า
บ้านป่าบาอำเภอภูเรือครับได้ขนมจีนทีมงานเดียวกันบริษัททีมงานนี้นะ
ทีมงานเดียวกันจ้า
ยาวอารัดไปฮอดทัวป้าดมามาไล่คักแต่บ้านป่าบามาแม่นสามรถสี่รถพุ่นตีนี่นะ
มาส่งรถจ้าสิบคน
สิบคนอ่ะผมยืนเรียงแถวอยู่นี่มันเกินสิบเลยเนี่ยนะ <laughs> โอ้เพิ่นมาเฮ็ดซอยตีอืมแน่นอนจังพี่น้องว่าข้าวปุ้นอยู่ห่างล่างแพะอุจับหัวข้าวปุ้นอยู่ห่างพี่อืมเอามาจักกะละมังมาจักสามอ่างละมื้อนี้นะ
มาสาม
สามกะละมังจ้ะ
โล
ฮะแปดสิบโลแปดสิบโลครับข้าวปุ้นบ้านปลาบาอืมน้ำยากะทิลูกซีนลูกซีนตีนไก่เบิดละตีอืมลาดค่ะลาดอย่างเดียวจ้ะลาดอย่างเดียวจ้ะคุณนะโอ้ยเข้าแถวกันยาวอันลัดขนมมันยังเป็นลังเป็นลังนี่นะน้ำติน้ำจ้ะน้ำจ้ะอืมทีมงานปลาบาบันเทิงศิลป์ครับผมอืมทางพี่ก็มาแจกมุมพี่พร้อมอืมคุณนะพี่น้องโอ้มาหลายเก่งสิบกว่าคนโอ้น้ำยาสิเบิดแล้วทีนี้นะโอ้ยมอนที่สามน้ำยาสิเบิดแล้วบัดนี้สิบ่ได้กินกับน้ำปลาซื่อๆติ <laughs> ขายดิบขายดีพี่น้องขายดิบขายดีอ่าแปดสิบกิโลหม้อข้างล่างก็หมดไปแล้วหนึ่งหม้อน้ำยาสามหม้อฮะเป็นยังก็แม่
กินบ่
<laughs> โอ้ยใส่บาตรจะห้ามหลวงพ่อ <laughs> ว่าเป็นยังดอกมันเบิดกับเบิดเท่านั้นละครับผมเออเพราะว่าคนไล่หลวงพ่อบ่สั้นก็ได้หลวงพ่อสั้นทิพย์ก็ได้ <laughs> คนหลายเก่งพี่น้องบ่พอกันยังวะอืมปุนะปุนะปุนะอืมไอแม่ตักเอาเองเลยไอแม่นะสุดยอดครับสุดยอดครับผมสามหมอบ่พอกันพี่น้องจักป่าบาสามหมอบ่พอกันอืมแต่ว่าข้าวปุ้นนี่เลี้ยเนาะน้ำยาเบิดข้าวปุ้นเลี้ยกินข้าวปุ้นในดอกเอาพี่น้องอืมสุดยอดโอ้ขายดิบขายดีเก่งผู้ได้มาทีหลังก็กินแต่ข้าวปุ้นเอาไปใส่ซีน้ำปลาใส่เอา <laughs> เออน้ำยาเบิดแล้วเด้เนาะเฮ็ดจะได้เนาะอืมขายดิบขายดีพี่น้องจากป่าบ่าภูเรือครับผมสาธุเด้อสาธุเด้อเอาข้าวปุ้นมาขนมจีนมาเอาขนมเส้นมาเอามาสามอย่างถึงข้าวปุ้นถึงขนมจีนทั้งขนมเส้น <laughs> สามอย่างครับผม <laughs> สิบกว่าคนทีมงานปลาบ่าวันนี้ สาธุครับ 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 อายุยืนยาวเหมือนข้าวปุ้นนะครับ ผิวพรรณขาวผ่องเหมือนข้าวปุ้นนะครับ เจริญเจริญนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ สาธุครับ สาธุครับ